สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่กำนันสตอรี่ค่ะ คลิปนี้แม่กำนันก็สิมาเก็บผักหวานค่ะ มาเก็บผักหวาน เก็บผักหวานไปลวกค่ะพี่น้องเฮา ซึ่งอันแม่กำนันก็ได้ปลูกไว้หลายปีแล้วเนาะค่ะ ต้นนี้อยู่หน้าบ้านนี่ล่ะค่ะ หน้าบ้านแม่กำนันติดถนนเด้อพี่น้อง <laughs> ค่ะ เก็บพร้อมกับสิแต่งกิ่ง แต่งใบนำเด้อค่ะ อันใบที่เพิ่นแก่หั้นเฮาก็สิแต่งออก เก็บออกจนหมดเด้อค่ะ ปล่อยให้เขาป่งขึ้นใหม่เนาะ ปล่อยให้เขาป่งขึ้นใหม่ค่ะ กะ เอา สูงๆ กะเอาไม้กองลงมา <laughs> ถ้าเฮาเอาเชือกมัดไว้ก็สิดีเด้เนาะ หาวิธีการเนาะ หาวิธีการ อันง่าผักหวานสูงๆ เฮ็ดจั่งใด นี่ๆๆ มัดเขาไว้ให้เฮาได้เก็บง่ายๆ เนาะ <laughs> มัดไว้ให้เก็บได้ง่ายค่ะ แต่งกิ่งน้อยออก แต่งใบออก ทั้งเบิดเลยค่ะ เพราะว่าคันเฮาบ่เฮ็ดแบบนี้เพิ่นก็สิแก่ไปเนาะ เที่ยวนี้เนาะค่ะ เที่ยวนี้ สำหรับเที่ยวนี้ นี่ค่ะ คันเฮาบ่เก็บออกเพิ่นก็สิแก่ไปเลยเด้ เพิ่นบ่ป่งยอดออกมาใหม่ให้เฮากินอีก แม่กำนันก็ว่าสิจ่งไว้ให้เพิ่นป่งมาอีกจักรอบสองรอบก่อนเนาะ แล้วก็จั่งค่อยสิปล่อยให้เพิ่นแก่ ให้เพิ่นมีใบไปเลี้ยงต้นเพิ่นต่อไปเนาะค่ะ เที่ยวนี้ก็ขอแต่งซะก่อน <laughs> แต่งแล้วเพิ่นก็ถอดยอดใหม่ออกมาอีกคือเก่าล่ะค่ะ เนี่ย อีกจักครั้งสองครั้งเนาะ เพราะว่าเฮาก็ยังอยากกินอยู่ ถ้าเฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆ ก็ได้กินไปเรื่อยๆ เด้ค่ะ ยกเว้นซะแต่ว่าเฮาสิจ่งไว้ให้เพิ่นแบบเป็นต้นใหญ่ บ่เก็บยอดเพิ่นเนาะ ให้เพิ่นแก่ไป ให้เพิ่นใหญ่ไป ไปตามธรรมชาติของเพิ่นเนาะค่ะ อันนี้ แต่มาเบิ่งบาดนี้ นี่ค่ะ เก็บไปแต่งไป แต่งไปนำ เอามือเฮาเก็บออกก็ได้ หรือเฮาสิเอากรรไกรมาตัดก็ได้เด้อค่ะ แม่กำนันก็มีทั้งกรรไกรนั่นล่ะ คันอันใดกิ่งใดน้อยๆ เป็นใบเป็นหยัง แม่กำนันก็เอามือโลดล่ะเนาะ <laughs> ก็เอามือเก็บออกโลดล่ะ แต่ว่าถ้ากิ่งใหญ่ๆ เฮาก็เอากรรไกรมาค่อยตัดค่อยแต่งเนาะค่ะ ตัดแต่งให้ได้ จ่งไว้แต่อันกิ่งใดที่เขาใหญ่ๆ เนาะ เขาก็สิแตกยอดออกมาเด้ค่ะ ให้เฮาได้กิน ให้เฮาได้กิน เฮาอยากแกงก็แกง เฮาอยากลวกก็ลวก ตามสบายเนาะค่ะเนาะ ตามสบาย <laughs> ค่ะ อันนี้สำหรับผักหวาน ถ้าเฮาจ่งให้เพิ่นเป็นต้นใหญ่ๆ ก็จักหน่อยเขาก็สิเป็น ภาวนาให้เป็นหมากเป็นหน่วยเนาะค่ะ แม่กำนันก็อยากได้คือกันเด้ ต้นใดที่เขาเป็นหน่วยค่ะ ผักหวานบ่ได้เป็นหน่วยเบิดทุกต้นเด้ค่ะ อยู่ภูเขานี่หลายๆ นี่เนาะ น้อยต้นที่สิเป็นหมากให้เฮาเด้พี่น้องเอ้ย น้อยๆ ต้นหนึ่งเด้ค่ะ บ่แม่นว่าสิเป็นผักหวานล่ะค่ะ สิเป็นหมากทุกต้น บ่แม่นเด้อค่ะเด้อ บ่แม่นตั๊ว เนี่ยหายากอยู่ค่ะ ต้นใดที่เขาเป็นหน่วยนั่นน่ะ แม่กำนันก็อยากได้นี่เนาะ ต้นนี้คันปล่อยไปใหญ่ๆ ก็เป็นหมากให้แม่กำนันในก็ไคตั๊วเนาะ มีต้นหนึ่งที่อยู่บ้านยายเนาะ อยู่บ้านยาย เดี๋ยวแม่กำนันสิพามาเบิ่งค่ะ นี่ค่ะ นี่ อันนี้อยู่บ้านยายเด้อค่ะ อันนี้บ่แม่นของแม่กำนันดอก แต่ว่าแม่กำนันก็ไปถ่ายเรื่อยเนาะค่ะเนาะ อยู่บ้านคุณยายเนาะค่ะ อยู่บ้านคุณยาย ตอนนี้เพิ่นกำลังสุกเด้อค่ะ เพิ่นกำลังสุก เนี่ย ถ้าผู้ใดจำได้ต้นนี้เนาะ แม่กำนันก็อัปเดตมาตั้งแต่เพิ่นเป็นดอก เพิ่นเป็นดอก เพิ่นเป็นหมากอ่อนแล้ว ตอนนี้เพิ่นสุกแล้วเด้อค่ะ เพิ่นสุกแล้ว นี่ค่ะ ต้นใหญ่ๆ แบบนี้เนาะ โอ้ย หลายสิบปีแล้วล่ะค่ะ อายุเพิ่นน่ะ มากกว่า 10 ปีนะคะ มากกว่า น่าจะเป็น 20 ปีพุ้นละแม่กำนันว่า เพราะว่าแม่กำนันก็เห็นแต่โดนแล้วเนาะ เพิ่นก็เอามาปลูกเนี่ยละ เอาผักหวานป่ามาปลูกหั่นละ แต่ว่าเพิ่นละเป็นหน่วยเนาะค่ะ เป็นหน่วยทุกปี ทุกปีเด้อ สะออนหลายเด้อค่ะ อันที่เห็นเหลืองๆ นั่นคือเพิ่นกำลังสุกเด้อค่ะ หมากเพิ่นทั้งเบิดเลยเด้อค่ะนั่นน่ะ อันบ่ยังหลายปานใดเด้ เพราะว่าช่วงหน่วยอ่อนๆ เพิ่นกะเก็บไปกินนำอยู่ หน่วยอ่อนกินได้อยู่เด้อค่ะ แซ่บแซ่บ เอ้ย นึ่งใส่ปลากะแซ่บแหม นี่ค่ะ <laughs> ถ้าอยู่ต่ำๆ เพิ่นก็เก็บอยู่ บาดนี้ มาเบิ่ง มาเบิ่ง เดี๋ยวแม่กำนันสิให้เบิ่งคักๆ เนาะ ให้เบิ่งคักๆ ค่ะ พี่น้องเฮานี่ ง่าต่ำๆ กะเหลือบางๆ แหน่จักหน่อยเด้อ เพราะว่าอยู่ต่ำเนาะ เอากินง่ายแหม <laughs> อยู่สูงๆ พุ้นเอากินบ่ได้ก็ยังเหลือหลายอยู่ <laughs> พุ้นน่ะ สูงๆ พุ้นพี่น้อง เอากินบ่ได้ อันนั้นเหลือหลายอยู่ เหลือหลายอยู่นะ แต่ว่าก็คันเพิ่นสุกเบิดนี่เพิ่นก็สิเก็บเนาะค่ะ เก็บลงมาเก็บเทื่อเดียวเลยเด้ <laughs> เก็บครั้งเดียวเลยนะคะ เพื่อว่าเอาไปขยายพันธุ์ค่ะ เอาไปกล้า เอาไปปลูกแบบง่ายๆ เอาไปแบบใดก็ได้เนาะค่ะ นี่คือหมากผักหวานสุกเด้อค่ะ ต้นนี้สุกแล้วค่ะ สุกแล้ว อันนี้ก็สิเห็นง่ายๆ นะจักหน่อยเนาะ เพิ่นสิมีสีเหลืองเด้ ถ้าหน่วยสุกเพิ่นน่ะ <laughs> ต้นก็สูงสูงพี่น้อง เหลียวเห็นเบิดเอาโลด เดี๋ยวนี้ สี เพราะว่าเพิ่นเป็นสีเหลืองตัดกับใบสีเขียว <laughs> ส่องไปทางใดก็เหลืองอร่ามงามตาทั่วทั้งต้น พุ้นเด้ค่ะ นี่ อันอยู่ต่ำๆ หั้นบางๆ แน่เด้อค่ะ ถ้าผู้ใดจำง่านี้ได้นี่เนาะ ตอนเขียวๆ อยู่หั้นหลายๆ เด้ แต่ตอนนี้บ่มีด้วย บ่มีเด้อค่ะเด้อ มีน้อยๆ มีน้อยๆ เพราะว่าเพิ่นเก็บไปลวกค่ะ มันอยู่ต่ำ เพิ่นเก็บไปลวก ยอดก็ยังคือเก่าเด้พี่น้องเฮา ยอดก็ยังคือเก่าเด้ เพิ่นก็ยังมียอดให้เฮาได้กินอยู่เด้ เบิ่งแม่กำนันสิพามาเบิ่ง ยอดเพิ่นใหญ่พร้อมเด้ สมกับต้นเพิ่นใหญ่เด้ นี่เด้อค่ะ นี่เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ยอดเพิ่นก็ยังอยู่ค่ะ นี่มาเบิ่งคักๆ นี่แต่ยอดใหญ่ๆ เด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ เพิ่นป่งอยู่คือเก่าเด้อค่ะ ยอดเพิ่นเด้อนั่นเด้อ เห็นบ่ค่ะ นี่เอาเบิ่งคักๆ เด้อค่ะ ยอดเพิ่นก็ใหญ่ๆ คือเก่าเด้อค่ะเด้อ นี่ เพิ่นมียอดอยู่ พี้แหมค่ะ พี้แหม พี้แหม ยอดเพิ่นก็ยังมีอยู่ค่ะ ยอดผักหวานนะคะ อันนี้ก็พอลวกเนาะ พอลวกพอแกง เนี่ย ยอดเพิ่นเด้อค่ะ นี่พุ้นนา มีแต่ยอดใหญ่ๆ เด้อ ต้นใหญ่ก็ยอดใหญ่เด้อพี่น้อง อันนี้คือผักหวานเนาะค่ะ เห็นบ่ เฮาก็ตัดแต่งกิ่งเพิ่นเรื่อย เพิ่นก็อันโป่งขึ้นมาเรื่อยค่ะ ถอดยอดออกมาเรื่อย นี่ค่ะ สำหรับเก็บนี่ก็ได้แกงพุ้นเด้ ครัวใหญ่เติบพุ้นเด้ นี่หลายเติบอยู่เด้ <laughs> เนาะ หลายเติบอยู่ อันถ่ายวิดีโอแล้วๆ แม่กำนันก็สิเก็บ <laughs> เอา บาดนี้สิพาไปเบิ่ง บาดนี้สิพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่ง แม่กำนันผ่านมาเห็นอีกต้นหนึ่ง เห็นอีกต้นหนึ่งเนาะ เพิ่นกำลังสุกคือกัน แต่ว่าต้นนี้เพิ่นกำลังเป็น เพิ่นกำลังใหญ่ เพิ่นบ่ได้ต้นใหญ่คือต้นแม่เพิ่นดอก อันนี้ก็ต้นลูกๆ เพิ่นนั่นละ นี่ ต้นนี้บ่มี มีอยู่ดอก มีน้อยหนึ่ง เพิ่นก็เก็บไปลวกแล้ว อันนี้ต้นลำไยเด้อค่ะ นี่ลำไย ลำไยบ่แม่นผักหวานเด้นี่ ลำไยตัวค่ะ นี่ลำไย ต้นลำไยเด้อค่ะนี่ อันนี้ <laughs> เบิ่งใกล้สิ อันนี้จั่งค่อยแม่นต้นผักหวานเด้อค่ะ เห็นบ่พุ้น เห็นบ่ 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 อันนี้ก็แม่นย่านางค่ะ ย่านางนะคะ ยังบ่ทันได้แม่นผักหวานเด้อค่ะ ย่านาง <laughs> เอ้ย กล้องแม่กำนันไปไส แม่กำนันก็อันอยากส่องไปฮอดนั่นเนาะ อยากให้พี่น้องเฮาเบิ่งพุ้นแหมค่ะ ย่านางแหมค่ะเนาะ อยู่บ้านเฮาบ่อึดเด้ พุ้น เห็นไปพี่น้อง หมากผักหวานนั่น หน่วยใหญ่ๆ เด้ต้นนี้ <laughs> แต่ต้นเพิ่นบ่ใหญ่เนาะ เบิ่งแหน่ หน่วยเพิ่นใหญ่ๆ พี่น้อง พุ้นน่ะ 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 กำลังสุกคือกันเนาะ กำลังสุกคือกัน เห็นบ่คะ เห็นบ่พุ้นน่ะ ผักหวานเด้อค่ะ หมากผักหวานกำลังสุกค่ะ มีเท่านี้ล่ะค่ะ ต้นนี้ แต่ว่าก็ได้หลายร้อยหน่วยอยู่เด้ นี่อย่าว่าเด้อ เอาไปกล้า เอาไปขยายพันธุ์ได้หลายร้อยต้นอยู่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แม่กำนันก็อัปเดตหมากผักหวานสุกแล้วค่ะ เอามาให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะ ก็เบิ่งม่วนๆ เพลินๆ ไปเด้อค่ะเด้อ แม่กำนันขอบคุณทุกๆ การรับชมเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ